โอเค Google
นี่ฉันเองค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
ค้นหาปราชญ์ภูมิพลอยจันทร์ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองต้นน้ำแห่งอัญมณีไทยที่หล่อหลอมกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ ซึ่งในปัจจุบันก็ได้มีการบันทึกองค์ความรู้เหล่านั้น ออกมาในสื่อรูปแบบออนไลน์ต่างๆ มากมายเลยค่ะ
ผลงานวิจัยนี้นะครับเป็นการวิจัยและพัฒนากระบวนการสืบสานภูมิปัญญาการเจียระไนพลอยของชาวจันทบุรี ที่มีคุณค่าแล้วก็มีชื่อเสียงและรู้จักไปทั่วโลก เป็นมหานครแห่งอัญมณีโลก ถึงแม้ยุคนี้นะครับบริบทของการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ แต่คุณค่าของการเจียระไนพลอยไม่ได้ลดลงไปเลย เรายังคงต้องสานต่อการเจียระไนพลอยนะครับส่งต่อองค์ความรู้ ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยการจารึกเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ของปราชญ์ภูมิพลอยจันทร์ที่ประสบความสำเร็จและหาได้ยาก ด้วยเทคโนโลยีร่วมสมัยเข้าถึงง่าย นั่นคือนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ด้วยการเล่าเรื่องแบบดิจิทัล นำเสนอภูมิปัญญาการเจียระไนพลอยผ่านอินโฟกราฟิก motion graphic และ video sharing ในลักษณะสารคดีทั่วไปจำนวนถึง 15 ภูมิปัญญาเลยนะครับสำหรับงานวิจัยนี้ จะเป็นลักษณะของการเล่าเรื่องทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ในส่วนของขั้นตอนที่ 1 คือเรื่องเล่าสร้างความภาคภูมิใจ และแรงบันดาลใจในภูมิพลอยจันทร์ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ การเล่าเรื่องขั้นจัดเตรียมก่อนการเจียระไนพลอย และขั้นตอนที่ 3 เรื่องเล่าขั้นการเจียระไนและขั้นตอนที่ 4 เรื่องเล่าในขั้นตรวจสอบหลังการเจียระไนพลอยที่มีคุณภาพ ทุกคนก็จะได้เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านเว็บ hosting ของมหาวิทยาลัยบูรพา gemwisdom.bu.ac.th และถ้าท่าน สนใจสามารถเข้าสมัครเข้ารับการอบรมแบบผสมผสาน หลักสูตรเสน่ห์พลอยจันทร์เลอค่าภูมิปัญญาการเจียระไนพลอยได้ทางเว็บ hosting นี้เช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ยุคนี้นะครับเป็นยุคปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ความประณีตงดงามของการเจียระไนพลอยที่ช่างฝีมือไม่สามารถสร้างสรรค์ได้เนี่ย แต่การเจียระไนพลอยด้วยมือเป็นทักษะอันทรงคุณค่ายังส่งต่อสืบสานให้คงอยู่กับจันทบุรีและทั่วโลกกล่าวขานถึงภูมิปัญญาการเจียระไนพลอยสืบไปนะครับ
หลายๆ คนเคยพูดว่าต่อให้เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าได้ไกลสักแค่ไหน แต่เราก็จะไม่มีวันลืมก้าวที่ผ่านมา และนับจากวันนี้อีกกี่สิบกี่ร้อยปี ภูมิปัญญาการเจียระไนของปราชญ์ภูมิพลอยจันทร์ก็จะยังยืนยงคงอยู่ สืบทอดให้ยุวชนคนรุ่นหลัง ได้ศึกษากันบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ที่ทางผู้วิจัยได้จัดทำขึ้น นับว่าเป็นคุณูปการสำคัญยิ่งในการสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นจันทร์และเป็นแก่นรากแก้วที่สำคัญในการพัฒนาจันทบุรี ไปสู่มหานครแห่งอัญมณีโลกค่ะ